พระอาทิตย์ยามเช้าทอดแสงสีทอง สาดลงมายังป่าแถบเทือกเขาภูพาน หมอกจางๆ ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือยอดไม้ สองพรานผู้ชำนาญป่า ขุนแผนกับลุงมั่น เดินเคียงกันไปตามเส้นทางรกชัฏ มือของทั้งคู่กุมปืนแก๊ปลำยาว อาวุธคู่ใจที่ใช้มาหลายปี ได้ยินว่าคราวนี้มันเล่นงานควายไปอีกสองตัว ขุนแผนเอ่ยขึ้น ขณะที่ก้มตัวลงหลบกิ่งไม้ อืม เสือมันฉลาดนัก ถ้าไม่รีบจัดการ ชาวบ้านจะลำบาก ลุงมั่นตอบเสียงเรียบ ก่อนจะใช้มีดดายเถาวัลย์ขวางทางออก การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อล่าสัตว์ หรือหาสัตว์ป่าธรรมดา พวกเขามีภารกิจสำคัญ คือจัดการกับเสือร้ายที่ออกอาละวาดกัดกินวัวควายชาวบ้านในหมู่บ้านข้างภูเขา ชาวบ้านหลายคนหวาดกลัวจนไม่กล้าออกไปหาของป่า หรือว่าแม้แต่เลี้ยงสัตว์ตามปกติเลย หลังจากเดินลึกเข้าไปในป่าหลายชั่วโมง พวกเขาก็มาถึงลานดินใกล้กับลำห้วยแห่งหนึ่ง รอยตีนสัตว์ประปรายเต็มพื้นที่ไปหมด แต่สิ่งที่สะดุดตาก็คือรอยตีนเสือขนาดใหญ่ กดลึกอยู่ในดินโคลน ขนาดของมันใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือคน มันเพิ่งผ่านมาไม่นาน ขุนแผนพึมพำ ลุงมั่นนั่งลงยองๆ เอามือลูบรอยตีนเสือ สีหน้าครุ่นคิด ดูจากขนาดน่าจะเป็นตัวผู้ใหญ่เต็มวัย เสียงนกป่าร้องเตือนกันเป็นทอดๆ เหมือนสื่อสารถึงภัยที่กำลังจะมา ขุนแผนมองไปรอบๆ อย่างระแวดระวัง ก่อนจะตัดสินใจ เราต้องสร้างห้างซุ่มคืนนี้แถวนี้ มันต้องกลับมาหาน้ำแน่ๆ ลุงมั่นพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขาหันไปมองต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านอย่างมั่นคง มันสูงพอที่จะเป็นฐานให้พวกเขาสร้างที่ซ่อนตัว สองพรานเริ่มลงมือใช้มีดฟันไม้ไผ่และเถาวัลย์มามัดสร้างห้าง ซึ่งเป็นโครงไม้ขนาดเล็กบนต้นไม้สูงสำหรับใช้ซุ่มยิง เมื่อแสงแดดเริ่มคล้อยต่ำ พวกเขาก็สร้างห้างเสร็จเรียบร้อย ขุนแผนตรวจสอบปืนแก๊ป เติมดินปืน และกระสุนให้พร้อม ลุงมั่นหยิบเสบียงเล็กๆ ออกมาจากย่าม แล้วมานั่งกินเงียบๆ ขณะสายตายังคงจับจ้องมองไปยังป่ารอบตัว ยามค่ำคืนกำลังคืบคลานเข้ามา พร้อมกับเงามืดที่เริ่มปกคลุมทั่วผืนป่าภูพาน แสงสุดท้ายของวันเลือนหายไปหลังแนวเขาภูพาน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีครามเข้ม ลมเย็นพัดไหวผ่านยอดไม้ ทำให้ใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงกระซิบของป่าลึก สองพรานขุนแผนกับลุงมั่น นั่งนิ่งอยู่บนห้างไม้ ที่พวกเขาสร้างขึ้น ห้างนี้สูงจากพื้นราวๆ 4 เมตร ถูกมัดแน่นด้วยเถาวัลย์และไม้ไผ่ แข็งแรงพอให้รองรับน้ำหนักของคนสองคน เบื้องล่างคือลานดินใกล้ลำห้วย ที่เต็มไปด้วยรอยตีนสัตว์ ทั้งกวางเก้ง และรอยใหญ่ของเสือร้ายที่พวกเขากำลังตามล่า สองพรานนั่งหันหลังชนกัน คนหนึ่งจ้องไปทางลำห้วย อีกคนจับจ้องไปยังแนวป่าด้านหลัง เสียงนกเค้าแมวร้องขึ้นจากกิ่งไม้ใกล้ๆ ก่อนที่จะเงียบไป เสียงจักจั่นเลไลขับขานเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่แล้วจู่ๆ ทุกเสียงก็ดับเงียบลงในพริบตา มันมาแล้ว ลุงมั่นกระซิบเบาๆ ขุนแผนเริ่มขยับปืนแก๊ปในมือให้พร้อม สายตากวาดมองไปรอบๆ ใต้แสงจันทร์ เงาไม้โยกไหวเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนตัวอยู่ในหลังพุ่มไม้เบื้องล่าง เสียงพุ่มไม้ไหวแรงขึ้น มีบางอย่างเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ขุนแผนหรี่ตาเพ่งมอง ร่างหนึ่งโผล่มาจากเงามืด มันคือเก้งตัวหนึ่ง มันเดินออกมาสูดอากาศ ก่อนก้มลงกินน้ำจากลำห้วย ลุงมั่นถอนหายใจเบาๆ แค่เก้ง แต่แบบนี้แปลว่าเสือยังไม่มา ขุนแผนพยักหน้า ถ้าเสืออยู่ใกล้จริงๆ สัตว์เล็กพวกนี้คงไม่กล้าออกมา แต่ถ้ามันมา เก้งตัวนี้อาจกลายเป็นเหยื่อของมัน เวลาผ่านไปช้าๆ ลมเย็นพัดมาอีกระลอก ท้องฟ้ากระจ่างขึ้นเมื่อเมฆบางเบาเคลื่อนผ่าน เผยให้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงที่ลอยเด่นเหนือป่า แล้วทันใดนั้นเอง เสียงลมหายใจแผ่วต่ำดังมาจากแนวพุ่มไม้ตรงข้ามลำห้วย เก้งสะดุ้งเงยหน้าขึ้น หูกระดิก และชะงักนิ่ง ก่อนจะกระโจนหนีเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว สองนายพรานกลั้นหายใจ สายตาทั้งคู่จับจ้องไปที่จุดเดิม เสียงฝีเท้าหนักๆ เหยียบใบไม้ดังกรอบแกรบ ก่อนเงาดำมหึมา ค่อยๆ โผล่มาใต้แสงจันทร์ ดวงตาคู่นั้นเหลืองวาว จ้องตรงมาที่ห้างสูง เสือร้ายมันมาแล้ว เงามืดใต้แนวพุ่มไม้ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาช้าๆ เผยให้เห็นร่างของสัตว์ร้ายที่พวกเขาตามล่า เสือโคร่งตัวใหญ่ ขนลายพาดกลอน เป็นลายเส้นชัดเจนภายใต้แสงจันทร์ มันย่างสามขุมอย่างสง่างาม แต่แฝงไว้ด้วยความอำมหิต ดวงตาสีเหลืองอำพันของมันวาววับสะท้อนแสง ขณะมันเงยหน้าสูดกลิ่นอากาศ ขุนแผนค่อยๆขยับปืนขึ้นช้าๆ แต่ลุงมั่นแตะที่แขนเขา เป็นสัญญาณบอกว่าให้รอก่อน ใจเย็นก่อน มันยังไม่รู้ตัวเรา ลุงมั่นกระซิบแผ่วเบา แทบจะไม่ขยับปาก เสือร้ายตนเดินตรงไปที่ลำห้วย มันย่อตัวลง ใช้ลิ้นขนาดใหญ่ตวัดน้ำขึ้นดื่ม เสียงดูดน้ำดังชัดเจนในความเงียบรอบตัว ลำตัวมันขยับไปตามจังหวะการหายใจ กล้ามเนื้อใต้หนังขนตึงแน่นบ่งบอกถึงพละกำลังอันมหาศาล แต่แล้วมันก็หยุดกระทันหัน เสือชะงักเงยหน้าขึ้น ดวงตาสีเหลืองของมันหรี่มองไปรอบๆ ก่อนจะสะบัดหูไปมา เหมือนได้ยินอะไรบางอย่าง ขณะเดียวกัน ลมกลางคืนพัดวูบผ่านห้างสูง ส่งกลิ่นเหงื่อของคนทั้งสองลงไปด้านล่าง เสือสูดอากาศฟุดฟิต ก่อนที่มันจะหันหน้ามาทางห้างโดยตรง มันรู้ตัวเราแล้ว ลุงมั่นกระซิบเสียงเครียด ขุนแผนกำปืนแน่น ลมหายใจหนักอึ้ง เขาเล็งไปที่ลำตัวเสือ รอให้มันขยับเข้ามาใกล้อีกนิด เพื่อให้การยิงแม่นยำที่สุด แต่เสือไม่ได้วิ่งหนี และไม่ได้กระโจนใส่ มันยืนนิ่ง ดวงตาวาวโรจน์จ้องขึ้นไปบนห้าง มันกำลังชั่งใจ อีกสักครู่ มีเสียงดังพรึบ เสือกระโจนออกจากจุดเดิม ไปยังเงามืด มันหายวับไปอย่างเงียบเชียบ ราวกับวิญญาณที่แฝงตัวอยู่ในยามค่ำคืน ขุนแผนลดปืนลง ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ขณะที่ลุงมั่นยังคงจ้องไปในความมืด มันฉลาดกว่าที่เราคิด ขุนแผนพึมพำ ใช่ และมันยังไม่หนีไปไหนหรอก มันรู้ว่าเราซุ่มอยู่ มันกำลังรอ ลุงมั่นกล่าวเสียงต่ำ สองพรานมองหน้ากัน พวกเขารู้ว่าเสือร้ายตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแน่ๆ มันมีไหวพริบ มีความเจ้าเล่ห์ และที่สำคัญ มันเรียนรู้จากประสบการณ์ นี่ไม่ใช่การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายของพวกเขากับมันแน่นอน พวกเขายังต้องเฝ้าระวังต่อไป ตราบใดที่เสือยังอยู่ในป่าผืนนี้ ป่าภูพานตกอยู่ในความเงียบอันน่าพรั่นพรึง หลังจากเสือร้ายหายตัวไป ลมกลางคืนพัดใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงกระซิบเบาๆในความมืด เสียงจิ้งหรีดและเลไลเริ่มกลับมา แต่หัวใจของสองพรานยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ลุงมั่นค่อยๆขยับตัวไปกระซิบกับขุนแผน มันไม่หนีไปไหนไกล ข้ามีลางสังหรณ์ว่ามันยังซุ่มมองเราอยู่ ขุนแผนกลืนน้ำลายฝืดคอ มองลงไปยังเงาไม้เบื้องล่าง แต่ไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆ ทั้งสองรู้ดีว่าเสือโคร่งเป็นสัตว์ล่าเหยื่อที่ชาญฉลาด มันอาจกำลังเดินวนรอบห้าง มองหาจุดอ่อนของพวกเขา เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เสียงพุ่มไม้ไหวแรงทางด้านขวาของห้าง ร่างสีลายพาดกลอนเคลื่อนผ่านแวบหนึ่ง ขุนแผนรีบหันปืนไปทางด้านนั้น แต่ก็ยังไม่เห็นเป้าหมายที่ชัดเจน ลุงมั่นสูดหายใจเข้าลึก มันกำลังลองใจเรา เสียงคำรามต่ำดังมาจากเงามืด สั่นสะเทือนเหมือนฟ้าคำราม เสือร้ายยังอยู่ใกล้แค่เอื้อม มันไม่ได้กลัวพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ขุนแผนกัดฟันแน่น ค่อยๆดึงนกสับปืนแก๊ปขึ้นอย่างระวัง แต่แล้วเสียงดังกัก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  เสียงลิงกังตัวหนึ่งร้องขึ้นจากยอดไม้ฝั่งตรงข้าม เสียงเตือนภัยของมันดังขึ้นติดกันไม่หยุด มันมาแล้ว ลุงมั่นกระซิบเสียงเครียด ทันใดนั้น เงามืดขนาดใหญ่กระโจนจากแนวพุ่มไม้อย่างรวดเร็ว ตรงไปยังโคนต้นไม้ที่พวกเขานั่งอยู่ ขุนแผนเล็งปืนไปที่ร่างมหึมานั้นโดยไม่รีรอ เสียงปืนดังปัง เสียงปืนดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งป่า แรงกระสุนกระแทกเข้าที่ศีรษะของเสือร้ายมันคำรามลั่น กระโจนถอยกลับไปในพุ่มไม้หายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงพงไพรที่สั่นสะเทือนจากการเคลื่อนไหวของมัน ขุนแผนรีบเติมดินปืนและกระสุนใหม่ลงไป ลมหายใจของเขาหนักหน่วง มันโดนเข้าไปแล้วแน่ๆ ลุงมั่นมองไปยังร่องรอยบนพื้นดิน ใช่ แต่มันยังไม่ตาย เสือที่บาดเจ็บน่ากลัวที่สุด สองพรานมองหน้ากันอย่างรู้ใจ เสือที่ได้รับบาดเจ็บจะไม่ยอมตายง่ายๆ แต่มันจะยิ่งอันตรายกว่าเดิม เพราะตอนนี้มันไม่ได้ล่าเพียงเพื่อหาอาหาร แต่มันต้องการล้างแค้น เสียงปืนเมื่อครู่ยังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทของสองพราน แม้ว่าภูพานจะเงียบสงัดลงอีกครั้ง แต่ความเงียบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าความเงียบสงบ หากแต่เป็นสัญญาณของพายุร้ายที่กำลังจะมาถึง ขุนแผนกำปืนแน่น ดวงตายังคงกวาดมองไปในเงามืดเบื้องล่าง กลิ่นดินปืนยังตลบอบอวลรอบตัว พร้อมกับกลิ่นสาบสัตว์ที่เจือมากับสายลม ลุงมั่นเอ่ยขึ้นเบาๆ มันบาดเจ็บ แต่มันยังไม่ตาย เสือที่ถูกยิงแล้วยังมีแรงอยู่ ยิ่งดุร้ายกว่าเดิม ขุนแผนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย ในใจเขารู้ดีว่า หากเสือยังมีเรี่ยวแรง มันจะไม่ยอมถอยง่ายๆ แววตาของมันก่อนหายเข้าไปในเงามืดยังคงฉายชัด มันโกรธ และมันจดจำพวกเขาได้ เสียงคำรามต่ำดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ไกลจากที่พวกเขานั่งอยู่ แต่มันอยู่ข้างใต้ห้างนี้เอง ขุนแผนกับลุงมั่นชะงักแทบไม่กล้าหายใจ ลุงมั่นเอื้อมมือแตะไหล่ขุนแผน เป็นสัญญาณบอกว่าให้ระวังตัว เสียงฝีเท้าหนักๆย่ำลงบนพื้นดินแผ่วเบา แต่หนักแน่นพอให้รู้ว่าเป็นเสือร้ายกำลังวนอยู่ใต้ต้นไม้ที่พวกเขาซุ่มอยู่ มันอาจกำลังเลียแผล หรืออาจกำลังหาทางเล่นงานพวกเขา ขุนแผนกระซิบแผ่วเบา เราต้องลงไปเผชิญหน้ามัน ไม่งั้นมันจะไม่หยุด ลุงมั่นมองสบตาลูกศิษย์ แม้ขุนแผนจะอายุน้อยกว่า แต่ก็เป็นพรานที่เก่งกาจ และครั้งนี้เขาพูดถูก เสือตัวนี้จะไม่หนี มันจะล่า และพวกเขาก็คือเหยื่อที่มันจะล่า ทั้งสองตัดสินใจเตรียมลงจากห้าง ลุงมั่นตรวจสอบมีดพร้าและปืนแก๊ปของตัวเองให้พร้อม ขณะที่ขุนแผนค่อยๆไต่ลงจากกิ่งไม้ พลางกวาดสายตามองรอบตัวอย่างระมัดระวัง พรึบ เสียงพุ่มไม้ไหวแรง ลมพัดมาวูบใหญ่ก่อนที่เงาดำทะมึนจะกระโจนออกมาจากความมืด ตรงเข้าหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว ระวัง ลุงมั่นร้องเตือนพร้อมกระชากปืนขึ้นยิงเสียงดังปัง เสียงปืนดังสนั่นแต่เสือร้ายไวกว่า มันเบี่ยงตัวหลบกระสุนไปทางซ้าย ก่อนจะกระโจนเข้าใส่ขุนแผน ขุนแผนเบิกตากว้าง ปืนในมือยังไม่ทันลั่นไก แต่เขาไม่มีเวลาคิดแล้ว เขาพลิกตัวหลบฉิวเฉียด ก่อนจะกลิ้งไปกับพื้นดิน ฝุ่นฟุ้งกระจาย ทันทีที่ลุกขึ้นได้ เขารีบเล็งปืนไปที่ร่างใหญ่ของเสือ ที่หันขวับมาหาเขาอีกครั้ง แต่ทว่าเขาไม่มีเวลาเหนี่ยวไก โฮ เสือพุ่งเข้าใส่ขุนแผนอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาเห็นเพียงเงาดำพุ่งตรงมา เสี้ยววินาทีนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ลุงมั่นลั่นไกกระสุนสุดท้ายออกไป กระแทกเข้าที่สีข้างของเสืออย่างจัง มันคำรามก้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะกระโจนหนีหายเข้าไปในความมืด ทิ้งรอยเลือดหยดเป็นทางยาวบนพื้นดิน ขุนแผนหอบหายใจแรง หัวใจยังเต้นรัว ลุงมั่นเดินเข้ามาตบไหล่เขาเบาๆ มันยังไม่ตาย แต่มันเจ็บหนัก มันต้องหนีไปซ่อนตัวในถ้ำแถวนี้แน่ๆ ขุนแผนเงยหน้ามองพรานอาวุโส พวกเขารู้ว่าศึกนี้ยังไม่จบ แต่มันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เสียงปืนเงียบลง แต่เสียงลมหายใจของสองพรานยังดังอยู่ในค่ำคืนอันมืดมิด ขุนแผนปาดเหงื่อบนหน้าผาก แม้ว่าสายลมกลางดึกจะเย็นยะเยือก แต่ร่างกายของเขากลับร้อนระอุด้วยอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่าน มันหนีไปแล้ว ขุนแผนพึมพำ ลุงมั่นพยักหน้า ใช่ แต่มันยังไม่ตาย เราต้องรีบตามมันไป ก่อนที่มันจะหนีลึกเข้าไปในถ้ำ สองพรานเพ่งมองสายตา และก็มองรอบตัว แม้มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านแนวไม้ แต่รอยเลือดสีเข้มบนพื้นดิน ยังคงมองเห็นได้ชัด มันหยดเป็นทางยาวเข้าไปในแนวป่าทึบ ลุงมั่นก้มลงใช้นิ้วแตะเลือด ก่อนจะยกขึ้นดม เลือดยังอุ่น แปลว่ามันอยู่ไม่ไกล เขากระซิบ ขุนแผนกระชับปืนในมือ ถ้ามันบาดเจ็บหนักขนาดนี้ มันจะซ่อนตัวที่ไหน ลุงมั่นชี้ไปทางทิศตะวันออก มีโพรงถ้ำเล็กๆ อยู่แถวเชิงเขา ถ้าเป็นเสือป่า มันต้องหาที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัวและรักษาแผลของมัน สองพรานไม่รีรอ รีบเดินตามรอยเลือดไปอย่างระมัดระวัง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเงียบงัน มีเพียงเสียงใบไม้แห้งถูกเหยียบดังกรอบแกรบเป็นจังหวะ ฝูงแมลงกลางคืนส่งเสียงร้องระงมคอไปกับสายลมพัดมาเบาๆ ผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็มาถึงทางลาดชัน ซึ่งนำไปสู่ปากถ้ำเล็กๆ ที่อยู่ระหว่างซอกหินสูง รอยเลือดลากเป็นทางยาวเข้าไปในความมืด มันอยู่ในนั้นแน่ๆ ขุนแผนกระซิบ พลางยกปืนขึ้นเตรียมพร้อม ลุงมั่นถอนหายใจ นี่จะเป็นศึกสุดท้ายของมัน สองพรานก้าวเข้าไปใกล้ปากถ้ำ เสียงคำรามต่ำดังออกมาจากในเงามืด ร่างมหึมาของเสือร้ายขยับไหวอยู่ในความมืด ดวงตาสีเหลืองของมันส่องประกายวาวโรจน์แม้ในยามเจ็บหนัก มันไม่กลัวพวกเขา และมันก็ไม่คิดที่จะหนีอีกต่อไปแล้ว เสียงคำรามต่ำของเสือร้ายดังก้องไปทั่วปากถ้ำ ร่างมหึมาของมันขยับไหวอยู่ในเงามืด ดวงตาสีเหลืองอำพันฉายแววแข็งกร้าว มันบาดเจ็บหนัก เลือดเปรอะข้างตัวจากบาดแผลที่ลุงมั่นยิง แต่ยังกระนั้น พละกำลังของมันยังไม่หมดไปโดยง่าย ขุนแผนจับปืนแน่น หัวใจเต้นแรง ลุงมั่นมายืนขนาบข้าง ดวงตาเคร่งขรึม พรานเฒ่ารู้ดีว่าสัตว์ป่าที่กำลังจะตาย และสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุด มันไม่หนีแล้ว ขุนแผนกระซิบ ใช่ ตอนนี้มันพร้อมสู้ตาย ลุงมั่นตอบเสียงต่ำ ความเงียบครอบงำชั่วขณะ ไม่มีใครขยับเขยื้อน แม้แต่เสียงลมก็เหมือนจะหยุดนิ่ง รอคอยการปะทะที่กำลังจะมาถึง เสือโคร่งกระโจนออกมาจากเงามืดเร็วเกินคาด ร่างใหญ่ของมันพุ่งตรงมาทางขุนแผน เขาตวัดปืนขึ้นเล็ง แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วจนสัญชาตญาณเท่านั้นที่จะทำให้เขากระโดดหลบไปทางด้านข้างได้ทัน เสียงปืนดังขึ้น ลุงมั่นเหนี่ยวไกยิงเข้าใส่สีข้างเสืออีกครั้ง แต่กระสุนพลาดจุดสำคัญ เพราะมันยังคงกระโจนขึ้นมาพร้อมขาหน้าขนาดใหญ่ ฟาดเข้าใส่แขนของลุงมั่นจนล้มลงไปกับพื้น ลุงมั่น ลุงมั่น ขุนแผนร้องลั่น เสือร้ายย่างสามขุมเข้าไปหาพรานเฒ่าที่กำลังพยายามลุกขึ้น ขุนแผนไม่รอช้า เขาตวัดปืนขึ้นเล็งไปที่หัวของมัน และเหนี่ยวไกทันที กระสุนทะลุเข้าขมับของเสือร้ายเต็มๆ แรงปะทะทำให้ร่างมหึมาสะดุ้งเฮือก มันคำรามออกมาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้น ดวงตาของมันค่อยๆหม่นลง เสียงหอบหายใจของขุนแผนดังชัดเจน เขายืนตัวแข็งมองร่างเสือที่แน่นิ่งไป ลุงมั่นยันตัวลุกขึ้น มือกุมแขนที่ถูกเสือตะปบเลือดไหลซึมออกมา แต่ดวงตาของพรานเฒ่าเต็มไปด้วยความภูมิใจ เจ้าทำได้ดีมาก ลุงมั่นกล่าวช้าๆ ขุนแผนยังคงยืนมองเสือที่นอนสงบนิ่ง เสือโคร่งแห่งเทือกเขาภูพาน เจ้าถูกล่าแล้ว แต่ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ป่าที่ถูกล่า มันคือการต่อสู้ระหว่างสัญชาตญาณนักล่าและเหยื่อ คืนนี้เสียงปืนสงบลง สองพรานยืนท่ามกลางความเงียบงันของป่า ภารกิจของพวกเขาสิ้นสุดลง แต่จิตวิญญาณของเสือร้ายจะยังคงก้องกังวานอยู่ในป่าผืนนี้ตลอดไป